สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าครัวค่ะ วันนี้เป็นวัน Big Cleaning Day ค่ะสำหรับห้องลูกชายที่แสนสกปรกแล้วก็เหม็นมากค่ะ ทั้งกลิ่นบุหรี่ทั้งอะไรสารพัดนะคะ เหม็นมาก หลังจากที่เขาไม่อยู่บ้านนะคะ เราแอบเข้าห้องแล้วก็ขนของออกหมดเลยค่ะ วิธีดับกลิ่นของเราก็คือ ล้างทำความสะอาดให้หมดเลยค่ะ ทั้งผนังทั้งทุกอย่างทั้งพื้นนะคะ วิธีการง่ายๆในการล้างพื้นขัดพื้นที่สกปรกนะคะ เนื่องจากผู้อยู่อาศัยห้องนี้ ค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลห้องนะคะเขาเป็นผู้ชาย วัยรุ่นนะคะ คุณแม่ที่มีลูกเป็นวัยรุ่นที่ไม่ค่อย ค่อนข้างออกไปแนวไม่สะอาดนะคะ ก็จะเข้าใจว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ เราก็จะเอาแค่ ฝอยขัดหม้อนะคะ หรือเขาเรียกอะไรขดลวดอะที่เป็นลวดๆเขาเรียกอะไรนะลืมแล้ว บางครั้งมันก็ลืมได้ง่ายๆนะคะ กับสกอตไบรท์ที่เราล้างจานนะคะ ฝอยขัดหม้อแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะก็ เราใส่กับน้ำยาซักผ้าที่เราทำขึ้นนะ จากคลิปก่อนเราก็เอาใส่ละลายในน้ำแล้วเราก็มาขัดขัดขัดตรงที่มันสกปรกค่ะบังเอิญห้องนี้เป็นห้องที่ทาสีรอบสองนะคะ เนื่องจากขออภัยเสียงมันก้องเพราะว่าเราอยู่ในห้องที่ ขนของออกมาแล้วขนของออกหมดแล้วมันก็จะก้องๆนิดนึง เนี่ยค่ะสกปรกมาก สีรอบสองเราใช้เป็นสีน้ำมันนะคะรอบแรกเป็นสีน้ำที่ไม่ใช่สีน้ำมันก็จะขัดยากนิดนึงหลังจากรอบแรกผ่านไป10 กว่าปีนะคะเราก็มาทารอบสองด้วยสีเขียวตัวนี้ ซึ่งทาได้ขี้เหร่มากให้คนอื่นทาให้นะคะ ให้พ่อของเขาทาให้วะทิ้งไว้ ก่อนที่จะ แยกย้ายกันไป ขี้เหร่มากเราก็จะมาทำความสะอาดขัดสีที่เขาทำไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะเก็บรายละเอียดเนี่ยเราก็จะขัดออก เพิ่งมีเวลาค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ กลับบ้านเขาไม่อยู่บ้านเราจัดการเลย ตอนที่เราอยู่เขาไม่ให้เราเข้าทำความสะอาดนะ เราขนทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้ออกหมดแล้วนะซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่สวยงามเราก็ขอตัดไป เราขนออกหมดเลยมันเหม็นมากนะทุกคน วิธีการคือตอนนี้เราสามารถเดินเข้าห้องนี้ได้อย่างสบายใจสบายอารมณ์เลยค่ะ เมื่อก่อนนี้แค่เดินผ่านห้องเราแบบว่าน้ำตาไหลเลยคือเราไม่อยากให้ได้กลิ่นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ขัดออกดีมาก เป็นสีน้ำมันนะคะ เป็นสีน้ำมันแล้วเราขัดแรงมากด้วย ก็ไม่เป็นอะไร ซึ่งในใจเราคิดถ้ามันถลอกหรืออะไรก็แล้วแต่เราตั้งใจจะเปลี่ยนสีห้องให้เขาเป็นรอบที่3อยู่แล้ว แต่ว่ารอบนี้ขอทำความสะอาดก่อนแค่ห้องเดียวหมดแรงแล้วค่ะ เนี่ยสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ ทุกคนถ้าทาสีรอบใหม่ทาสีน้ำมันนะคะ ดีเราคิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยไอ้สีที่เลอะๆเราก็จะเอา ฝอยขัดหม้อกับสกอตไบรท์นี่นะคะ ขัดออก แล้วก็ตอนนี้ก็ออกเรียบร้อยแล้ว สะอาดเอี่ยมเลยค่ะ รอบ2เป็นสีน้ำมันนะคะ นี่เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะขัดออกให้หมดเลยค่ะ นี่เปรียบเทียบนะคะ เนี่ยสกปรกแตกต่างกันเลย ขัดออก สีเลอะๆที่แถวกรอบหน้าต่างเราก็จะขัดออกให้หมดเลยค่ะ เนี่ยความแตกต่างของความสกปรก หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ สะอาดหมดเลย รอยติดรูปติดอะไร ร่องรอยการติดรูปที่มีกาวมีอะไรติดนะคะ ขัดออกหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่เป็นกรอบรูปเห็นไหมคะ ช่องขาวๆที่มีแสงเข้าจะมี ร่องรอยการติดกรอบรูปเราก็เช็ดออกหมดเลยค่ะ ขัดออก เนี่ยค่ะ สะอาดสดชื่นเลยค่ะ แล้วเราก็จะซื้อที่นอนใหม่มาเปลี่ยนให้เขานะคะ เป็นคุณแม่ต้องสตรองค่ะ มีไม่มีก็ต้องหาให้เขาให้ได้ นี่ขัดสีออกเรียบร้อยแล้ว ขัดสีช่วงที่เขาเลอะๆ ช่วงพื้นกระเบื้องนะคะ เรากำจัดกลิ่นโดยการหนึ่งทำความสะอาดให้แบบทุกซอกทุกมุมคือเหมือนกับการล้างเลยค่ะ ขัดตามผนังตามอะไรนะคะ ให้สะอาดไปเลย หน้าต่างอะไรก็เช็ดให้เรียบร้อย ตามพื้นนี่คือถูพื้นอย่างหนักมากค่ะ ใช้น้ำยาถูพื้นธรรมดานี่แหละค่ะ กลิ่นหอมๆเหมือนกับการล้างค่ะ ถู 2-3 รอบ กลิ่นหายหมดเลยค่ะ แล้วเราก็เอานี่มะนาวที่บ้านปลูกมะนาวนะคะ มีอยู่2ต้นดกมาก แล้วก็ไม่ค่อยเสียดายนะ เราก็เอามาเยอะๆ เราก็มาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ มาทิ้งไว้หอมสดชื่นมาก แต่ใจอยากได้ มะกรูดค่ะ แต่ไม่เป็นไรมะนาวก็หอมสดชื่นค่ะ คือตอนนี้คือหอมมาก เดินสบายใจในบ้านเลย ไม่ต้องมีอะไรมาสะดุดจุดใดจุดหนึ่งในห้องห้องใดห้องหนึ่งนะคะ เราจะทำเซอร์ไพรส์ไว้ให้เขาค่ะ เขากลับมาห้องเขาจะหอมแล้วเขาได้เตียงและที่นอนใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็รอร้านมาส่งที่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะรอแล้วก็เดินสูดกลิ่นหอมๆบรรยากาศสดชื่นค่ะ ทุกคนมันแก้ปัญหาได้จริงๆ ห้องนี้เหม็นมาก หนักๆคือกลิ่นบุหรี่ค่ะ แล้วก็กลิ่นตัวของเด็กวัยรุ่นนะคะ เหม็นจริงๆ เราทำแค่นี้เองค่ะ ทำความสะอาดขนของทุกอย่างออกให้หมด ไม่ใช่ของไม่เยอะนะคะ เยอะมาก แต่เราแบบว่าคุณแม่ต้องสตรองไงค่ะ ต้องเข้มแข็งค่ะ ต้องอดทน แม้ทำไปน้ำตาไหลไปก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่ต้องสู้นะคะ คนเป็นคุณแม่ คุณพ่ออย่าไปคาดหวังอะไรมากค่ะ คาดหวังได้แค่บางคนนะคะ นี่คือความเป็นแม่ค่ะ สำรวจห้องนะคะ รู้สึกชื่นชมในความที่ตัวเองก็สามารถกำจัดกลิ่นเหม็นๆได้ เดี๋ยวเราจะรอที่นอนใหม่มาส่งค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าถ้าเขากลับมาเขาจะรู้สึกประทับใจในตัวเรามากแค่ไหน หรือเขาจะไม่พอใจที่ขนของเขาออกจากห้องแล้วเปลี่ยนของใหม่ให้ ทุกคนมันหายแล้วนะ แค่ขนของออกทำความสะอาดทุกคนคะ ถ้าใครมีปัญหาคุณแม่คะ คุณแม่ทุกคนคะ อย่าท้อค่ะ คนไหนที่มีปัญหาเหมือนเราห้องลูกชายเหม็นนะคะ หรือห้องลูกสาวก็ตาม ได้โปรดอย่าท้อ ฮึบฮึบค่ะ ขนของออก ขัดผนังค่ะ เช็ดกำแพง อะไรที่มันก่อตามผนังค่ะ มันอาจจะมีกลิ่นมีอะไรติดนะคะ ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ เอาผ้าชุบน้ำยาผงซักฟอกทำความสะอาดเลยค่ะ มาขัดขัด เราพร้อมที่จะทาสีใหม่ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเราต้องทาสีใหม่นะ ขัดออกแล้วมันก็ปกติค่ะ สะอาดปกติเลยเหมือนห้องใหม่เลยค่ะ เราถ่ายให้ดูแล้วทุกคนเชื่อเรา ฮึบๆเลยค่ะ อย่าละเลย ถ้าเขาไม่อยู่ห้อง หรือเขาไปไหนสักแห่งหนึ่งก็คือ จัดการเลยค่ะ ถ้าคุณแม่เครียดกับกลิ่นห้องของเขานะคะ นี่ค่ะ แค่น้ำยาถูพื้น ถูสัก 2-3 รอบ ถูแฉะๆ แล้วก็น้ำเปล่าอีกรอบ แล้วก็น้ำยาหอมๆมาถูกลบอีกรอบนึงหายเลยค่ะ ผนังห้องเช็ดให้เรียบร้อยให้สะอาดค่ะ ความสะอาดสะอาดแค่ไหน สะอาดเท่าที่คุณแม่รู้ว่าคุณแม่ทำสะอาดดีแล้ว นั่นคือหอมเลยค่ะ เหม็น กลิ่นเหม็นๆเก่าๆจำไม่ได้เลยค่ะ ดีใจที่สุดเลยว่า เฮ้ย ตรงนี้เราหายไปแล้วนะ อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแย่ กลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกแย่หายไปแล้วค่ะ มะนาว2ถาดค่ะ ใครอาจจะใช้น้อยๆ แต่เราไม่ใช้น้อยค่ะ ใจร้อน เดี๋ยวเรารอที่นอนมา เราจะจัดห้องให้เขาใหม่ค่ะ ในวันที่เขาเปิดดูห้องนอนของเขา เราจะถ่ายหน้าตาและพฤติกรรมของเขาให้ดูค่ะว่าเขาจะรู้สึกยังไง ไม่ว่าเขาจะโกรธหรือจะยิ้ม เราก็จะถ่ายให้ดูค่ะ ตอนนี้เราก็รอที่นอนมาส่งนะคะ เดี๋ยวถ้าที่นอนมาส่งแล้วจัดห้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกรอบค่ะ มาแล้วค่ะที่นอน ตอนนี้เสียงไม่ก้องแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่นอกพื้นที่ค่ะ น้องเขามาส่งนะคะ สั่งจากดูโฮมค่ะ เขาก็ช่วยมาส่งแล้วก็ประกอบให้ด้วยค่ะ
ไม่ต้องแกะพลาสติกออกหรอก ฮะ เอาวางทับอย่างนี้เลย
อันนี้ผมไม่ได้แกะ ในห้องบนในข้างล่างเหรอ ไม่ต้อง แล้วที่เขาทำ แล้วเขาทำ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนอนใหม่ของลูกชายไม่มีกลิ่นเหม็นใดๆทั้งสิ้นค่ะ แค่ทำอยู่3อย่างค่ะ 1ขนของออกให้หมดเลย อันไหนที่เหม็นๆขนออกให้หมดเลยค่ะ ไปล้างซักทำความสะอาดอะไรก็แล้วแต่ค่ะทำให้หมดกลิ่นเลยค่ะ 2ถูพื้น 2-3 รอบทำไปเลยค่ะ ด้วยน้ำยาถูพื้นธรรมดาถูแฉะๆค่ะ ให้กลิ่นหอมของน้ำยาถูพื้นกลบกลิ่นแย่ๆที่เราไม่พึงประสงค์นะคะ เราทำความสะอาดถูพื้นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ถูทิ้งไว้ค่ะ พอตื่นเช้าขึ้นมาเราก็มาขัดผนังค่ะ เขาบอกเลยว่าแค่ถูพื้นเฉยๆนะคะ แค่ถูพื้นเฉยๆ ถูแฉะๆ3ครั้งค่ะ 3รอบ แล้วก็ ถูด้วย น้ำยาสะอาดๆ1รอบค่ะ คืนเดียวกลิ่นหายเหลือนิดเดียว เรามาขัดผนังค่ะ อันที่2คือเรามาขัดผนังขัดให้สะอาดเลยค่ะ เอาให้กลิ่นหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกาะอยู่ตามผนังออกให้หมดค่ะ และ3หั่นมะนาวเลยค่ะ เก็บมะนาวสดๆจากต้นเลยค่ะกำลังหอมๆเลยนะคะ เอาลูกกำลังวัยรุ่นค่ะ ลูกเหลืองๆไม่ต้องเอามานะคะ ไม่ค่อยหอมแล้ว เอามาหั่นเป็นแว่นๆใส่ถาดเลยค่ะ วางทิ้งไว้ในห้องนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมสดชื่นอย่างธรรมชาติเลยค่ะสำหรับวันนี้ข้อแนะนำในการกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้องนอนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ